เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม การเล่นโหมดแดน Territory ยึดแดน contested territory นั้นมันได้กลับมาแล้วนั่นเองนะ ไม่เป็นไร เราจะทำการยึดแดนคู่ต่อสู้กันในครั้งนี้เลยครับ ไหนดูซิโอ้โหแดนสีเหลืองของผมนี่มันช่างเยอะเหลือเกิน ต้องขอขอบคุณทีมของเรามากๆเลย ทีมของผมนั้นก็มีหลายคนช่วยกันเล่นนะ ของผมคุณ BP อีกแล้วนะครับ คุณได้ทำแต้มเยอะมาก 3,700 อยู่คนเดียวเลย คนอื่นก็ มีอ่ะพอมีแต้มเลยอ่ะใช้ได้ ถึงตาผมที่จะต้องเล่นบ้างแล้ว ส่วนตัวผมอ่ะผมชอบด่าน Time Attack เดี๋ยววันนี้เรามีตั๋วอยู่ 2 ตั๋ว อันนี้เป็นตั๋วทีมที่ผมสามารถเล่นได้ 2 อัน เดี๋ยวก็จะมาขยี้เลือกด่าน โอ๊ยกดผิดโทษที เอาด่านไหนดี <coughs> ถ้าเราเลือกด่านที่มีกล่อง อู้เนี่ย Time Attack โอ้โห แต่ตัวที่ให้เลือก Time Attack นี่ไม่สวยเลยอะ แต่ถ้าเราชนะด่านนี้เราได้รางวัลเป็น นี่ครับ ทุกคนสามารถโจมตีไว้ได้แต่ มันก็น่าสนอะแต่มันจะ Time Attack ยังไง แต่ถ้าเราเล่น Time Attack มันไม่มีใครคิดจะมาแย่งเราเลยนะ มันไม่ต้องกลัวเลยครับ ให้เล่นถึงด่าน 55 ตัวไหนที่เหมาะจะใช้มากที่สุดในการเล่น Time Attack นะ น้ำแข็งเหรอ ที่น้ำแข็งไม่แย่นะ ผมต้องคิดก่อน อ๋อ ดาร์ต เล่นดาร์ตครับ ผมเคลมมาก่อน team ticket มาก่อน เอามา1อัน โอเค ก็ ผมว่าดาร์ตมันพอได้ เพราะว่าดาร์ตมันสามารถเล่นเป็น Juggernaut ได้ Juggernaut อะดี แต่แรกๆอะมันจะยังไม่ดี เพราะมันยังไม่มีอะไรที่แบบว่า แรกๆเราจะ จัดการได้ไม่ดีอ่ะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรารีบหรือเปล่า ถ้าเรารีบแบบ boost ให้ศัตรูบุกมาบุกมาบุกมาอะไรอย่างเงี้ยก็พอทำได้ ต้องรีบเอา catapult ให้เร็ว เริ่มมาผมกดมาสัก3กองก่อนแล้วกันนะ ไม่ผมกดไปเยอะเกินไปด้วยครับ แย่แล้ว อันนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี กดเยอะเกินไป มันสตาร์ทที่2โอเค เอามาสักด่าน4พอ ขนาด4เขายังพอไหวอยู่ หรือว่าเราจะแบบว่าอัพ quick shot ไปก่อนเลยโดยที่แบบไม่ต้องสนใจอะอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน ผมว่ามันต้องมี dart บางส่วนที่คอยแบบว่า ดักเอาไว้บ้าง เพราะว่าถ้าเราเคลียร์มันไม่ได้อะมันก็ ถ้าเราเคลียร์ตัวไม่ได้อะมันจะไม่จบด่าน พอมันไม่จบด่านเนี่ยมันก็จะ ยังไม่นับอ่ะได้ catapult ละ พอได้ catapult แล้วอะไรๆจะง่ายขึ้น dart ตัวนี้นายต้องคอยช่วยเก็บหน่อยไม่อยากให้หลุด ถามว่าหลุดได้ไหมหลุดได้ แต่จะให้มันหลุดทำไมล่ะครับ จริงไหม แย่แล้วด่านนี้เยอะเกิน มันโจมตีไม่ได้ไม่หมดต้องพูดคำนี้ ผมต้องเปลี่ยนจาก catapult ให้กลายเป็น เฮ้ยเดี๋ยวมีตัวนึงที่วางได้ จริงๆเรา catapult ตรงนี้ด้วยก็ได้นะเนี่ย มา ผมเอาให้ทุกตัวตีพังตัวเป็นจะได้ไม่มีปัญหาในระยะยาว อันนี้เยอะไปผมกดมาเยอะไปผมรู้ตัวดีครับ แต่กดมาแล้วอ่ะ Bomb Shooter เดี๋ยวอันนี้ถือว่าเป็นตาทดลองอีกหนึ่งตาก่อนแล้วกันนะ แต่ผมเชื่อถ้าเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ catapult แต่มันกลายเป็น juggernaut มันไวแน่ๆแต่ตอนนี้เราแพ้แล้วแหละหลุดเยอะเกินไป แล้วมันตีเหล็กไม่เป็นโอเค อันนี้เราแพ้เราพลาดเอง ถ้าเราได้ sniper เหรอ หรือว่าจริงๆตัวน้ำแข็งดีมากเลยนะโดยเฉพาะแบบสายข้างบน Cold Snap คู่แบบ Enchant Freeze อย่างเงี้ยมันช่วยเคลียร์กลุ่มได้ประมาณหนึ่ง ลองดูก็ได้ครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าวงโจมตีของมันค่อนข้างที่จะแบบ น้อย แล้วโอ้โห tier แรก พอได้หรอบังลองดูก่อนลองดูก่อนลองดูก่อน นี่แน่ มันช้าเนี่ยข้อเสียของมันเลยมันตีช้า มันง่ายๆคือบังคับศัตรูหลุดแน่ๆ ถ้ามันไม่ได้มา tier สูงอ่ะผมไม่กลัวแต่ถ้ามันมา tier สูงอ่ะ ตัวน้ำแข็งจะกลัว เพราะมันเร็วคือความเร็วนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญเวลาเล่นตัวน้ำแข็ง ผมไม่น่าอัพในนั่นเลยผมน่าจะอัพไอ้ freeze นี่มากกว่า ได้ โอเค มันมีหลุดบ้างแต่เดี๋ยวผมต้องหาตัวที่เสริมไม่ให้หลุดก่อนเดี๋ยวขอคิดก่อนแป๊บนึง ตัวที่ช่วยป้องกันไม่ให้หลุดเหรอ ผมว่าตัวอย่าง dart จริงๆอ่ะมันก็สวยนะที่เราวางไว้ตอนแรกอ่ะ อย่าเร็วมาก ตามไม่ทัน ก็จัดเจ้านี้ไป ตอนนี้ผมช้า ผมต้องหวังพึ่งความสามารถของทั้งตัวน้ำแข็งแล้วก็นี่เลยดาร์ทเลยอะ อันนี้ข้างหลังจะเป็น triple shot กันหลุดไว้กันเหนียว เดี๋ยว โอเคการโจมตีมันไม่ตรงพอเมื่อกี้ผมเลยตกใจ ผมต้องอัพนี่ก่อนเลยครับจักรนอต ผมเอาระยะก่อนแล้วกันมันตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันตรงไม่พอผมรู้สึกว่าไม่ได้ต้องให้มันตรงโอเคถ้ามีจักรนอตแล้วการป้องกันน่าจะดีขึ้นมากเพราะว่ามันโจมตีได้เป็นเส้นที่ดีจริงๆเป็นเส้นแบบสวย เดี๋ยวนะ พอด่านที่ห้ามใช้ power โอเคต่อไปผมจะเสริม sniper ครับ sniper เนี่ยหลักๆคือเอาไว้ยิงเจ้า โรบินหลักๆผมนะ ด่านนี้ให้เล่นไป55ก็จัดไป55ก็55 40มาละ ก็หวังว่า sniper จะยิงตายนะครับ หวังว่านะถ้าไม่ตายนี่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงละ ปัญหามัน เฮ้ยผมเรียกมาเยอะเกินไป เดี๋ยวคิดก่อน <laughs> คิดก่อน อ๋อเราสามารถเสริมได้ด้วยสิ่งนี้เอ้ยเดี๋ยว sniper เล่นไปแล้ว มันเล่นหมดไปแล้วต้องใช้คำนี้ เจ้านี่จริงๆมันก็ได้นะ รีบวางเร็ว ขอวางก่อนแล้วเดี๋ยวจะเร่งความเร็วต่อ เจ้านี้มันมีความสามารถในการ จับ ถ้ามันมีคนช่วยจับเยอะๆอ่ะผมว่ามันไหว นี้จับได้2ตัวแล้ว เอามา5ด่านเลยมา ขอแค่มันพังเท่านั้นแหละ เดี๋ยวทุกอย่างคนที่เหลือจะจัดการให้ bomb shooter มา โอเคเรียบร้อย7นาที50ถือว่าไม่ได้ใช้เวลาน้อยเท่าไหร่นัก นานนิดนึงแต่ก็ผ่านมาได้อะโอเค ได้ โอเคเรายึดแดนนี้ละ สีชมพูเริ่ม ฟื้นคืนแล้วก็หายไป ส่วนตัวผมอะชอบ Time Attack มากๆมันลุ้นดีครับแต่ไม่เอา Time Attack ที่เล่นด่านแบบยากๆอะ คือประมาณนึงอะพอได้เดี๋ยวเราหาบุกกล่องดีกว่า บุกดันกล่องเอาหุ้ย Super Monkey Storm อ๋ออันนี้ดีนะเนี่ยเป็น power ที่ดีSuper Monkey Storm เนี่ยค่อนข้างดี List Cash แต่ว่าถ้าเราคุมแดนไว้หมดอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยว มันมาบุกไม่ถึงหรอก เราใช้เงินได้ประมาณนั้น List Cash น่าสนนะ ให้เล่นถึง61ผมว่าการเลือกฮีโร่สำคัญ ผมต้องควรที่จะเลือกฮีโร่ที่ตีเหล็กเป็น จริงๆควินซี่ก็ได้ควินซี่มาควินซี่นี่แหละเอาควินซี่นี่แหละนายนี่แหละ
The pack is ready.
นายนี่แหละมาเคลมมาก่อนดุยเลย ต่อให้มันมาได้2ทางก็จริง แต่ผมว่าไหว มาควินซี่ก่อนเลย จ่ายเงินไปก่อนนิดหน่อย ตำแหน่งละ มาตรงนี้ พอได้แต่ฝั่งขวานี่นะสิมันจะมีเวลาตีน้อยมากถ้าเป็นไปได้อยากวางไว้ข้างบนแต่วางไม่ได้ครับเราไม่ฝืน This cash ต้องใช้เงินให้น้อยที่สุดผ่านถ้าคนอื่นอยากจะชนะเราเขาก็ต้องใช้เงินให้น้อยเหมือนกัน แต่นี้ให้เล่นถึง61ด้วยสิ มันอยู่ที่ sniper แล้วแหละ
I am Quincy of Pack Quincy.
ไม่งั้นผมว่าใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรลองดู
Yeah. Quiet.
ยิง first ดีกว่าไม่อยากให้หลุด เดี๋ยวผมจะสร้าง sniper เป็นตัวเสริม ตอนนี้ใช้ไปละ540ให้เล่นไปถึงด่าน61ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป ก็ต้องใช้เกือบหมื่นแน่เลย sniper จริงๆมันก็เป็นตัวที่แบบ ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ
Tasty.
ถ้า list tier sniper จะโหดมากครับเพราะว่ามัน มีฮีโร่แล้วก็ คู่กับ sniper เนี่ยมันแบกได้มันแบกได้แน่ๆไปได้ไกลประมาณหนึ่งเลยอะ แต่พอเป็น list cash เนี่ยมันจะแตกต่างแต่ไม่เป็นไร ถ้าเรารู้ว่าใครก็มายึดเรายากเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัว
Quiet. I am Quincy.
เพราะว่าเราอยู่ในแดนที่มันแบบยึดยากไง
Bring.
เว้นแต่ว่าศัตรูเขาจะแบบว่าเถื่อนมากๆรีบแบบขยี้ฉันต้องชนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ชัวร์ว่าเราจะเจอในจุดนั้นหรือเปล่า แต่ผมอยากได้ power นี้ และเนี่ย power มันสามารถใช้ได้นะเวลาเรากดเลือกขึ้นมาเนี่ยผมใช้ได้โดยที่แบบ ใช้ได้ในทุกด่านอะด่านละ3ครั้งอย่างเงี้ยก็ดีเร่ง attack speed ให้สูงขึ้น ก็สวย แต่ถ้าจะยังไม่ต้องใช้ก็ไม่ใช้ครับเดี๋ยวก็เป็นไปได้ผมอยากอัพ bouncing bullet จริงๆอยากอัพถึง tier 5เลยนะแต่ค่อนข้างแพงไง แพง คือตอนนี้ให้ฮีโร่ยิงเอ้ยไม่ใช่ให้ฮีโร่ยิงเก็บ ตัวที่เป็นเศษๆแล้วก็ให้ sniper เนี่ยยิงตัวที่มันแบบเร็วๆแรงๆอะไรอย่างเงี้ยยิงให้เป็นระดับต่ำแล้วก็เดี๋ยวให้ ฮีโร่เก็บ ที่เหลือ แต่ดูท่าทางนะมันก็ยังมีข้อเสียอยู่ เว้นแต่นะผมจะเสริม something เข้าไป ถ้าเสริมผมว่าอยากจะเสริมวิสาด สายไฟอย่างเงี้ย มันก็สวยนะ มันสายไฟจะไม่ใช่สายเด่น เฮ้ยแต่ด่านนี้ให้เล่นถึง 61 ด้วยนะ อยากเล่นไกเมจิกแล้วก็เอาไฟมาด้วยไหม ใช้เงินนิดนึง เดี๋ยวไม่ผ่าน หลักสำคัญอ่ะกลัวไม่ผ่านมากกว่า แล้วก็การที่เราเล่นหลายตัวอย่างเงี้ยมันทำให้จบด่านได้เร็วขึ้นถ้าเราไม่ได้แคร์ว่าไม่มีใครผ่านเราได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยทีมเราป้องกันได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเล่นอย่างนี้ได้ ผมใช้เงินเป็นแสนก็ได้ถ้าศัตรูไม่คิดจะยึดเลย เล่นได้ แต่มันก็ไม่ดีไงมันก็เปิดโอกาสให้คนแบบมายึดคืนได้ง่ายๆเราก็จะเสียโอกาสที่จะได้แต้ม เสียโอกาสในจุดนั้นไป เดี๋ยวผมอัพ Arcane Mastery แต่ว่าถ้าเน้นไปที่ Arcane Mastery จะมีข้อเสียเวลาสู้สีม่วงแต่ก็ต้องอัพครับ การโจมตีของมันจะดีขึ้นและกว้างขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ผมใช้ไป 5,165 ถ้าวางแผนดีจริงๆนะ เราเล่นอย่างเอเทเน่แล้วก็ใช้เจ้า Tack Shooter ใส่ Ring of Fire 2 ตัวผมว่าอยู่ จริงๆเล่นฮีโร่อย่างเอเทเน่แล้วก็ Ring of Fire 2 ตัวซ้ายขวา ผมว่าน่าจะชนะได้แต่มันจะน่ากลัวตอนสู้กับพวกเรือบินด่าน60อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่าจะไม่ไหว ก็ไม่แน่อะไรอะไรมันก็ไม่ชัวร์เราก็เติมแบบ sniper เข้าไปอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย เรามี wizard อยู่ก็จริง อ่ะ <coughs> ใช้ sniper ช่วยยิงนิดนึงแล้วตอนนี้ฮีโร่ก็กำลังจะ up level ให้เขาเนี่ยสามารถยิงลูกระเบิดได้ด้วยแต่เลเวลไม่ถึงไม่เป็นไรเรามี sniper กับ wizard ช่วยกัน
Yes.
อยากได้ power มากๆพยายามเลือกด่านที่แบบมันมี power เอาไว้ แต่ถ้าเวลาไม่พอก็ไปเล่นในด่านที่มันแบบว่าผ่านง่ายๆเอาแต้มมาก่อน ยึดแดนให้มันเยอะๆยึดแดนให้มันเยอะๆดีกว่า มันแล้วแต่ แต่ผมว่าแต้มที่ผมจะอัพเยอะมันก็คงจะมาจากเจ้า sniper นี่แหละ ถ้าได้ sniper อย่าง tier 5อย่างเงี้ยมันอยู่จริงๆนะแต่ tier 5ราคามันเท่าไหร่ครับ มันแพงมากมันจะแบบไม่ใช่วัตถุประสงค์ของ List Cash ไง ตอนนี้ผมมาใช้เป็นหมื่นแล้วเนี่ย ช่างมันเนาะ <laughs> ช่างมัน <coughs> โอ้ย คอไม่ค่อยดี ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามาอีกตัวแล้วกัน ช่วยกัน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ Bouncing Bullet อีก เจ๋ง Bouncing Bullet มันเป็นตัวที่แบบผมชอบมากๆในสาย sniper เลยเพราะว่ามันปิดจุดบอดของ sniper ที่ตีกลุ่มไม่ค่อยดีได้ <coughs> เดี๋ยวอัพ 3,200 อีก โดยรวมในการต่อสู้ก็โอเค ผมให้ sniper เนี่ยเงื่อนไขของเขาคือช่วยโจมตีทำลายแบบกลุ่มให้เยอะหน่อย แล้วเราก็จะใช้อย่างแบบ เจ้า ควินซี่กับวิสาดไฟเนี่ยช่วยเก็บที่เหลือ ผมไปแค่นี้ก็พอ แปลกนะ เจ้านี่ยิงฝั่งนู้น เจ้านี่ยิงฝั่งนู้น สลับกันยิงคนละฝั่งครับ <laughs> ไม่ยิงฝั่งตัวเองไปเลยล่ะ มันยิงแรงดีจริงๆอ่ะ ผมว่า 16,000 ถือว่าเราใช้เงินไปไม่น้อย ผมจะพยายามจะใช้แค่นี้แล้วกันนะ พยายามจะใช้แค่นี้ แล้วก็เรามี power ให้ใช้ เดี๋ยวใช้ power เนี้ยเพิ่ม attack speed เนี้ย มาหาจังหวะการกดใช้แล้วกัน เรายึดมาได้ ทีมเรายึดมาได้เราก็ใช้ให้คุ้มครับ
Bring them.
โอ้ยเซรามิกอ่ะได้อยู่ได้อยู่ ได้ใช่ไหมอ่ะกด skill หน่อยอ่ะไม่ประมาทไม่ประมาทกด skill หน่อย คือถ้าเราแพ้แบบด่าน60เป๊ะๆเนี่ยผมแบบ เราเล่นมาไกลไงแต่ถ้าเราแพ้เราออกโอ้โหเศร้าน่าดู โอเคได้อยู่ต่อให้มันหลุดอ่ะเราก็ไม่ต้องกังวลครับด่านนี้มันไม่ได้อนุมันไม่ได้แบบว่า strict ขนาดแบบห้ามหลุด มันหลุดได้พลังชีวิตเรามีอยู่150เราก็แทงได้ด่านไหนแทงได้ก็แทงไปเถอะ ถ้ามันไม่ทำให้แผนเราเสียแทงไปเลย คือด่านช่วงนี้มันจะเริ่มหนัก เพราะว่าตัวเซรามิกมันจะเยอะ ใช้สักหน่อย ด่านนี้เซรามิกมันก็ไม่น้อยอ่ะ ใช้เพิ่ม attack speed ไป โอเค
Get ready to feast.
โมแอปในไหวจริงหรือเปล่า sniper ลุมยิงมันสิ แย่แล้ว มันไม่พังเท่าไหร่ครับ มีกองเซรามิกอีก ไหว โอเค ไหว คือตอนนี้ตัวที่ผมกังวลนะ คือเซรามิกที่เป็นพังตัวครับ มันมีอยู่ในเกมนี้ ผม กดแบบว่าเผื่อไว้ก่อน กดเร็ว นี่อะมาละ เพราะว่าด่านนี้ตัวที่สู้ได้มันมีแค่ sniper กับควินซี่เท่านั้นโอ๊ยแต่ถ้าเขาช่วยร่วมมือกันยิงอ่ะไม่มีปัญหา อุ้ยหลุดน่าหลุด
Wake up!
มันจะหลุดอย่างนั้นนั่นแหละ ถ้าหลุดอ่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้หลุด โอเค เหลืออีกครั้งหนึ่งเหลือกดได้อีกครั้ง <laughs> ผมอัปเกรดดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยได้อัพทีที่ใช้เงินแบบบานเลยอ่ะ อ่ะ อัพไปเถอะ เอาให้ชนะ เอาให้ชนะ 30,000 <laughs> เอาให้ชนะ อ่ะ ไม่ต้องรีมูฟเลยทั้งนั้นนะเราได้ตัวเจ๋งมาแล้ว เดี๋ยวคุยไว้เยอะ คุยไว้เยอะว่านายเป็นตัวเจ๋งแล้วเหลือ power อีกทีนึง แต่ใช้เงินไป 30,000 ผม ใครๆก็ชนะผมได้อะ ผมมั่นใจเลย แต้มเขานี้ไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะเอาชนะได้
Yes.
แต่มันทำให้ผมรู้สึกมั่นใจว่า ผมน่าจะกันได้ กันได้ ได้เงินด้วย เพื่อ จะเยอะเกินไปอ่ะ ผมว่าเราผิดพลาดที่ ไม่ได้วางแผนให้ดีกว่านี้ แล้วก็ฮีโร่ไม่ตอบสนองทุกอย่างดีเท่าไหร่นะ เนาะ รอกด power นี่อย่างเดียว ในด่านที่มันไม่ไหวจริงๆ สุดจะเคลียร์ เราก็ใช้ power ผมว่าน่าจะใช้ทักประมาณด่าน 60 เนาะ 60 กดเงินมาเผื่อ ไม่ต้องกลัวครับ sniper ถ้าเป็น tier 5แล้วอะการป้องกันมันจะดีแบบไม่น่าเชื่อ อาจจะฟังดูเหมือนเกินจริง แต่มันจะดีแบบไม่น่าเชื่อจริงๆ ลองดูได้
Run this one down.
ไม่ต้องใช้มั้ง เพราะเดี๋ยวกด skill ยิงเร็วแล้วก็ธนูฝนจบ อันนี้ใช้เล่น ๆ ไป ใช้เพื่อตอกย้ำว่ายังไงมันไม่มีอะไรหลุดได้แน่ๆ โอเค ผมใช้เงินเยอะมาก <laughs> ผมบอกเลยผมใช้เงินเยอะมาก แต่ไม่มีใครว่าหรอก <laughs> เดี๋ยวดูตำแหน่งก่อน <laughs> ตำแหน่งของด่านก่อน อย่างมันก็ไกลนะ มันก็ไกลจากที่ใครมันจะแบบบุกมาได้ มันก็ไกลอยู่ มั้ง <laughs> โอเค แต่ก็เห็นรอบนี้นี่สีอื่นไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เนาะแต่ว่าถ้าจะมองเป็นแต้มทีมจริงๆ ผมก็ไม่ได้เล่นเยอะอะไรขนาดนั้นด้วย ผมเพิ่งอยู่อันดับที่อะไร12เอง น้อยแน่ฟาเมล่า อันดับ9งั้นเหรอผมจะต้องชนะฟาเมล่าให้ได้ และนี่ครับคุณ BP อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ที่เขา ผมไม่รู้เหมือนกันว่า เขาไปเอาแต้มมาจากไหน <laughs> ทำไม 3,790 ทำไมคุณทำได้อะไรเนี่ย โอ้สูงมาก เขาคนเดียวชนะระดับ2ได้ 3,790 แต่ว่าเขาอยู่ทีมเดียวกับผมขอบพระคุณมากเลยครับคุณ BP คุณช่วยไว้ได้นะ แล้วก็ทีม Store ไอ้ตรงเนี้ยผมอะ ต้องเป็นคนมากด enable ว่าจะใช้อันไหนกัน ซึ่งจะเลือกได้ 4 อัน ผมว่า Black Balloon เนี่ยมันไม่ค่อยน่าสนเท่าไหร่ ผมเอาเป็น 2 อันนี้แหละ ส่วนอันนี้มันจะเพิ่ม Projectile Life Span เพิ่มขึ้น 25% ก็เอา <coughs> หุย Event Relic อุ้ย อันนี้ดีนะ อยากได้จัง Event Relic เนี่ย ผมดูก่อน Event Relic become available 2 hours of fun are usable for the rest of that event ว้าว ถ้าเรารีบเอาแต้มมาใส่อันนี้ก่อนจะดีมาก เพราะว่ามันจะอยู่ตลอดเลย เนาะแล้วเราก็เอาอันเนี้ยเพิ่มทั้ง Monkey Money แล้วก็ Team Trophy เนี่ย เพิ่มขึ้นไปเลยครับ ก็ เดี๋ยวจะเก็บแต้มมา contribute ใส่เจ้าตัว อันนี้นะ ส่วน Team Flare ก็ Wizard Tower มันเพิ่มขึ้นแล้วปะทูเขาอยากได้อันนี้มาก แต่ผมอยากได้ Monkey King แต่ผมสู้ไม่ได้ครับ เมื่อวานเขา invest เข้าไปเพิ่ม สู้ไม่ได้แต้มมันเยอะเกินไป ทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะ ทุกคนที่อยู่ในทีมผมอย่าไปหลงเชื่อเจ้า Wizard Tower นั่นนะครับ เรามาเอา Monkey King ก่อนดีกว่าอันนี้มีคนกำลังเล่นอยู่ สักคนหนึ่งนั่นแหละ เราสามารถเช็คได้ว่าใคร แต่ว่าผมจะดูไม่ได้นะว่า ไม่สามารถดูแบบ real time ได้ว่าเขาเล่นอยู่หรือเปล่า ดูทีมเราใครออนไลน์อยู่คนนั้นนั่นแหละ นี่ คุณอันนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เล่นอยู่ก็ได้ เดี๋ยวเราดูแต้มเอาก็รู้ มีหลายคนที่ไม่ได้เล่น เดี๋ยวก่อนจบซีซั่นถ้าแบบแต้มไม่ได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมขออนุญาตคัดออกบ้างนะ เพื่อให้คนอื่นเขาได้เข้ามา ประมาณนั้น เดี๋ยวจะค่อยๆแบบคัดออกคัดออก เอาเป็นทุกๆซีซั่นผมจะคัดออกครั้งหนึ่ง <coughs> แต่ผมสู้แต้มคนนี้ไม่ได้ แต้มตอนนี้ของผมอยู่ที่830น้อยอ่ะ เป็นหัวหน้าทีมที่น้อย แต่ว่าอีกไม่นานนะ ตั๋วมันจะกลับเข้ามาใหม่แล้วผมจะสามารถเล่นได้ เดี๋ยวค่อยไว้วันหน้า ค่อยมาเล่นแล้วกัน วันนี้ประมาณนี้พอก่อน โอเค ใช้ได้ใช้ได้ ด่านไอ้ territory นั้นอะถ้าเราสร้างทีมขึ้นมาแล้วก็แบบไปสู้กับคนอื่นนะแล้วได้รางวัลเยอะๆอะมันโอเคนะ มันได้แต้มเยอะดี มันได้ Insta Monkey แล้วมันก็ได้Monkey Money ด้วย มันมีแต่ได้ครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ถ้ามีทีมเล่น ผมแนะนำให้พยายามไปให้ได้เยอะๆ เล่นวันละประมาณ 4 รอบอะมันไม่เยอะเลยครับ ถ้าเน้นเน้นนะ time attack มันจะเร็วมาก แล้วก็แบบ list cash list tier ไม่ต้องไปสนใจที่จะชนะแต้มใครก็ได้ ขอแค่ให้เล่นแล้วชนะ ขอแค่ชนะให้แดนมันเยอะๆครับ แต้มถ้าไม่มีใครมายึดแดนเราได้ เราจะได้แต้ม ช่วงระยะเวลาที่ไม่มีใครมายึดได้ เพราะฉะนั้นก็เล่นดีกว่าไม่เล่นเลย นี่ก็อีกข้อหนึ่งประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กันนะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี่คือต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆเลย แต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม